หลังจากที่หนูน้อยนาตาชาทำนิทานไป4รอบ หนูยังพยายามจะไปอีกรอบนึงเนี่ย นี่คือวิธีทำของหนู หนูพลิก หนูเหวี่ยงตัวแล้วหนูก็พลิกไป นี่แน่โอ้โหสู้เต็มที่เลย โอ้ยตายแล้วลูกรักของ daddy
เก่งมากพอไหมลูก
จะ เก่งค่ะ แต่พอแล้วไหมลูก
ทำเยอะมาก
โอ้ยสู้ นักสู้เลย
สู้มาก
นักสู้ของ daddy mommy อ่ะอากริโช โอ้โห จะทำรอบ5แล้วเหรอ
วันนี้ทำไม่หยุดเลยค่ะ หนูต้องพลิกได้เร็วๆนี้แล้วแน่ๆเลย
ปล่อยทิ้งไว้แป๊บเดียวพลิกไปหน้านอนเลยอะ
โอ้ดูสิดูสิ โอ้โห
เวียง เดี๋ยวหนูจะเวียงแล้ว
อันนี้ง่วงแล้ว
โอ้ไม่
ไอ้คือง่วงแล้ว